สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับ Stamp Power Rangers Talk นะครับผมกับการรีวิว Power Rangers Lightning Collection นะฮะ แล้วในวันนี้นะครับ ตัวที่ผมจะมารีวิวเนี่ย ทุกคนน่าจะเห็นไปที่หน้าปก กันเรียบร้อยแล้วนะฮะ นั่นก็คือ จึง อ้าวผิดด้าน นี่นะฮะ Power Ranger Wildforce นะครับผมเป็น Blue Shark Ranger นะฮะ หรือถ้าเกิดเป็นฝั่งของ Super Sentai เนี่ย ก็คือ อ่า กาโอบูนะฮะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวมา รีวิวกันนะครับ ตัวนี้ผมแกะ ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ พอดีเอาไปถ่าย คลิปลง TikTok กับ Instagram นะฮะ เพื่อนๆสามารถไปติดตาม ดูคลิป ทั้งช่องทางอื่นๆของ Power Ranger Talk Talk ได้เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าที่เราลงเนี่ยมันจะแตกต่างกันเลยนะครับผมผมตั้งใจจะทำคลิปให้มันแตกต่างกันของแต่ละช่องทาง คนที่มาดูเนี่ยจะได้ไม่เบื่อนะฮะ ก็ เดี๋ยวมา ดูรีวิวกันเลยนะครับ อืม กลิ่นก็พลาสติกนะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ ก็มาเริ่มเลยนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นจังซี่นะฮะ โอเค ทุกอย่างทำโอเค ส่วนตัวผมรู้สึกว่าหัวใหญ่เป็นนิดนึง นะฮะ ถ้าทำหัวเล็กกว่านี้หน่อยจะ จะ จะเข้ากว่านี้ เอาแค่นิดเดียวด้วยนะฮะ ไม่ได้เยอะด้วยนะ ลงนิดนึง นะครับ ผมหัวก็หมุนได้เหมือนเดิมนะฮะ เงยหน้าได้เท่านี้ เยอะเหมือนกัน นะครับ ก้มหน้าได้เท่านี้ เยอะนะฮะ ตัวนี้ก้มได้เยอะ แขนก็เหมือนเดิมนะฮะ เป็น Butterfly Joint เหมือนเดิม นี่ขยับได้ ซึ่งดีมากๆนะฮะ เพราะว่า ตัวของพวก georanger เนี่ย ท่าของเขาเนี่ยมันจะขยับเยอะ มันจะแบบมีท่าเป็นกรงเล็บบ้าง เป็นท่ากางบ้าง เป็นท่างับบ้าง ซึ่ง ถามผมว่ามันขยับได้เยอะขนาดเนี้ย มันก็ยังโพสไม่ได้ดี สุดๆไปเลยนะฮะ มันก็ยังมีติดบ้างนะฮะ มันเรื่องข้อต่อเนาะ เพราะว่า บางจุดมันก็ ทำได้แค่นี้แหละของเล่น นะเนาะ มันโพสท่าเยอะขนาดนั้นไม่ได้นะฮะ มา ตัวก็ ก้มได้นะฮะ ประมาณนี้ เงยหน้าได้ประมาณนี้นะครับ เอวก็หมุนได้ มันไม่ได้หมุนเอว มันหมุนช่วงอกนะฮะ หมุนได้ นี่ หมุนอีกรอบ หมุนได้ปกติเลย แล้วก็มีเข็มขัดนะฮะ ตัวนี้ผมว่าเข็มขัดมัน มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันเหมือนจะเลยเลยอ่ะ โฟกัสหน่อย เนี่ยฮะ เหมือนเข็มขัดมันจะเลยขึ้นไปเหนือ สิ่งที่คุณจะอยู่ก็คือคุณจะอยู่ลงมาตรงต่ำมาสักตรงเนี้ย เดี๋ยวเข็มขัดมันอยู่นี่นะฮะ ก็มีช่องใส่ดาบนะครับ มาดูขานะฮะ อ่ะ ลืมรีวิวแขนนะฮะ แขนก็เหมือนเดิมนะฮะ ดี อันนี้กล้ามเนื้อแขนเขาดีนะฮะ เพราะว่ามันทำตรงนี้มันเนียน เวลาขยับเนี่ยมันจะไม่เห็นเป็นความต่างของการขยับเท่าไหร่นะฮะ แขนก็เป็น เป็น single joint นะฮะ มือก็ขยับได้ปกติได้นะหมุนได้ ถอดเปลี่ยนได้นะ มีมือเปลี่ยนนะครับ ขาก็กางได้เท่านี้นะฮะ ไม่ได้แตกต่างจากตัวอื่นเท่าไหร่ เตะได้เท่านี้นะครับ เตะหลังไม่ได้เลยนะฮะ ติดตูดนะฮะ ทำให้มันเนี่ย ถ้าตั้ง ถ้ายืนก็อยู่ประมาณเนี้ย เตะย้อนหลังไม่ได้เลยนะครับ ขาก็หมุนได้นะฮะ ปกติตามสไตล์ของ Lightning Collection จริงๆตัวของพวก Power Ranger เนี่ย ถ้ามันไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างนะฮะ ถ้าเป็นตัวพิเศษหรือว่าเป็นตัวที่มันมีชุดพิเศษขึ้นมา อันนั้นนะค่อยน่าตื่นเต้นหน่อย โดยส่วนมากเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันเกือบหมดเลยนะฮะ อ่าฮะ ปลายเท้าก็ขยับได้นะครับ ปกติ หมุนได้ข้อเท้า บูทหมุนได้นะฮะ เข่านะฮะ โอ้โห เมื่อกี้เห็นแต่ไกลเลยนะครับ ขานะฮะ โอเคมันขยับได้ มันไม่ได้นิ่มนะฮะ แต่มันฝืน แล้วถ้าคุณฝืนแล้วก็ อื้อหือ มันขยับอย่างนี้ได้ แต่ถ้าคุณฝืนแล้วก็ขาวทันทีนะฮะ เป็นตัวแรกของผู้ชายตัวแรกเลยนะ ที่ผมเห็นเมื่อกี้ คือขยับปุ๊บขาวปั๊บ ก็ไม่รู้ทำไมนะฮะ เพราะว่าจะบอกว่าตัวนี้มันมันหลุดออกมาขายก่อนที่อเมริกาก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตัวอื่นที่มันหลุดมา มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ จะบอกว่าเป็นสี เป็นเพราะสีไหม เป็นสีมันก็เลย สีฟ้ามันก็เลยเห็นชัด หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่นั่นเลย เพราะฉะนั้นใครจะซื้อตัวเนี้ยอย่าโพส ท่าเล่นเยอะนะฮะแนะนำให้โพสครั้งเดียว หรือไม่ก็ค่อยๆโพสค่อยๆจับค่อยๆขยับนะฮะเพราะไม่งั้นคุณอาจจะเสียขาได้นะฮะเพราะว่ามันขาวเมื่อกี้ ที่ดูนะครับ โอเค มาดูที่หัวกันบ้าง ถ้าเป็นเวอร์ชั่นของ ญี่ปุ่นนะฮะซูเปอร์เซนไต georanger เนี่ยจะชื่อว่าไค ซาเมสึนะครับผมส่วนของ ของฝั่ง Power Ranger เนี่ยเขาจะชื่อว่า แม็กคูเปอร์นะฮะ นี่ หน้าแม็กจะเป็นอย่างนี้นะฮะ จะนั่งนิ่งๆหน่อย โฟกัสหน้าแม็กฮะไม่ใช่หน้าผม โฟกัสจาก โฟกัสแล้วอ่ะก็ประมาณเนี้ยแม็ก ก็มีความคล้ายนะฮะถามผมก็คล้ายผมเนี่ยคล้าย หน้า ไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่ แต่ด้วยสีผิวก็ด้วยผมเนี่ยก็เลยพอ ก้อมแก้มไปได้ว่าก็คล้ายแล้วกัน นะครับ ก็เงยหน้าได้เยอะมาก อย่างนี้เลยนะฮะ เพราะว่าผมเขาสั้นเนาะ มันก็เลยทำให้ดึงหัวมาได้ลึก ก้มหน้าก็ได้คางยันติดคอเลยนะฮะ มาเปลี่ยนพอแล้ว อยากให้โครงการของไอ้ เซลฟี่ของฝั่ง Hasbro อ่ะ เขาส่งหัวใครไปก็ได้นะผมอยากส่งหัวของพวก ซูเปอร์เซนไต ไปทำมาก มันหัวละกี่บาทก็ทำ พันห้าก็ได้เพราะผมไม่ได้ซื้อทุกตัวอยู่แล้วผมซื้อแค่บางตัวนะฮะ อยากให้เขาทำเหลือเกินมันจะได้ เอามาเล่นเป็นพวกซูเปอร์เซนไตได้ไงเพราะว่าฝั่ง ของซูเปอร์เซนไตตัวนี้ออกแต่โชโด อย่างเดียวนะฮะแล้วมันเล่นไม่ได้มันเล็กไป ผมไม่ค่อยชอบชิ้นมันเล็กไปนะฮะ แล้วก็นี่มีอาวุธเป็นดาบ ของพวก Wild Force แล้วก็ georanger นะฮะผมจำชื่อดาบไม่ได้แล้ว นะครับไม่ได้ดูนานแล้วนะฮะเดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้แทนเนาะ ก็ พกดาบมาข้างๆอย่างนี้นะฮะ ถือได้นะครับ ถือได้ทั้งสองมือนะฮะมือของ ของตัวนี้ถือได้ เมื่อกี้อะไรเว็บๆอืมแล้วไป นะฮะถือได้อย่างนี้ก็ได้ นะฮะหรือจะถือกลับด้านก็ได้เพราะว่า ด้วยอาวุธหลักของเขาอะ ทำให้เขาชอบถือดาบ ท่านี้นะฮะ ก็มาดูในส่วนของ อาวุธประจำตัวบ้างนะฮะ กับ Blue Shark Fighting Fin นะครับผมเป็นฉลาม เป็นเหมือนครีบ ฉลามนะฮะ ในการฟัน ก็ได้มาสองอันแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อน เล่นนานๆถลอกแน่เลยตัวนี้นะฮะ นี่ อาวุธจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ไหนจัดโพส ประมาณนี้นะฮะ อาวุธถามว่า detail ดีไหมก็ ก็เฉยๆนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดในในทีวีซีรีส์ตรงเนี้ยมันจะมันจะเว้นนะ ตรงไอ้สันมีดเนี่ยนะฮะมันจะเว้นไว้แต่ว่าด้วยความเป็นพลาสติกอะเนาะมันก็เลยทำให้เว้นไม่ได้ก็พอเข้าใจได้อยู่นะฮะ ผมว่ารู้สึกว่าอาวุธมันหน่อมแนมไปนิดนึง หน้าตามันน่าจะคมกว่านี้ซะหน่อย แต่ว่าแบบนี้ก็มาแบบนี้ก็ไม่เป็นไรก็เล่นได้นะฮะ อ่ะผมลืม ปกติผมจะไม่ค่อยโชว์ effect part หรอกแต่ว่าอันนี้โชว์ก่อนเลยเพราะว่า เดี๋ยวจะเปลี่ยนมือให้ดูนะฮะเพราะว่ามืออันนี้ไม่น่าเปลี่ยน เนี่ย effect part ทุเรียนอีกแล้วไม่พ้นทุเรียนแน่นอน ชอบเหลือเกิน นะฮะกับ Hasbro เนี่ย แล้วไม่ได้ใช้กับอาวุธหลักด้วยนะ ไออาวุธหลักใช่ ให้ใช้กับอาวุธรองหรือเปล่า ใช่ดูให้ใช้กับ นึกชื่อออกแล้ว อ่า Crystal Saber นะฮะ ดู ให้มาทำไมไม่รู้นะฮะไม่เข้าเลยแต่ช่างมันเถอะมันให้มาก็ก็เก็บไว้ นะครับ ก็รีวิวด้วยตัวของ ละครหลักๆไปหมดแล้ว ก็จะเหลือมืออีกหนึ่งคู่นะฮะ อยากเห็นหน้าตาแพ็กเกจใหม่ของ Power Ranger เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเดือนตุลาหรือสิงหานี่แหละไม่แน่ใจเดือนไหน จะมีการโชว์แพ็กเกจใหม่ของ Power Ranger ให้เราดูกันนะฮะ นี่นะครับผมเป็นมือ นี่เป็นมือกลางผ้างับนะฮะ ประมาณเนี้ย ที่เอาไว้โพสท่า ตอนเขาจะกัดประมาณนี้มั้งเออเวลาโพสท่าตอนรวมกลุ่มนะฮะ ก็จะเป็นมือฉลาม แล้วก็ใช้เป็นกรงเล็บโจมตีได้ด้วยนะฮะเพราะว่า ผมจำได้ว่า georanger จะชอบใช้ท่าลากนะ ใช้ท่าเล็บใช้ท่าลากในการโจมตี ศัตรูนะฮะ ก็เป็นท่าที่ดีแล้วก็เป็นตัวที่เล่นมือได้ได้น่าจะสวยที่สุด ตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็น่าจะจบแล้วนะฮะกับการรีวิวตัวเนี้ย ซึ่งปกติมันจะจบอยู่แค่นี้ถูกไหมฮะกับการรีวิวไอ้นี่คอลเลคชัน วันนี้ผมจะเพิ่ม ให้นิดหน่อยนะฮะ เป็นการรีวิวจุดด้อยของของเล่นชิ้นนี้นะฮะ ปกติเราพูดไปเลยเนาะอย่างเมื่อกี้ขาขาวเนี่ยผมพูดไปเลยแต่ว่าตัวเนี้ยมันมีตำหนิ เยอะมาก เลย ขอพูดหน่อยแล้วกัน นะครับผม อย่างแรกก็คือนี่เลยนะฮะเมื่อกี้ถอดหัว ก็เลยจะเห็นเลยว่าสีมันไม่ค่อยกลืนนะฮะแล้วก็ คอเห็นไหม เนี่ยรอย เพิ่งซื้อนะฮะมีรอยแล้ว แล้วเห็นตั้งแต่ถอดหัวเลยเราเห็นรอยตรงคอนะฮะ ก็เป็นหนึ่งแล้วเนาะ ตรงหัวเขาจะไม่พูดถึงนะฮะเพราะว่าตรงฟันเนี่ยผมเข้าใจมันทำสียาก นะครับผมอย่างที่สองนะฮะมือ อ่าฮะในกล้องมันไม่ชัดแต่ว่า ถ้าสายตามองเนี่ยมือ กับถุงมือ มันคนละสีแบบ ตะโกนอ่ะ อันนึงขาวนวลอันนึงขาวจั๊ว ขาวมันกระดาษ เอ สี่ นะฮะกับอีกอันนึงขาวขาวนวลอ่ะ อุ้ยดาบหลุด ก็เลยเห็นชัดๆเลยนะฮะว่ามันต่างกัน นะครับกับมือนะฮะ อย่างที่สามนะฮะ ลายข้างๆตัวคือมันถ่ายไม่ค่อยเห็นหรอกกล้องมันไม่ได้ชัดมากขนาดนั้น เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ดูดิ มันเห็นเป็นลายเลย ไอ้ตรงต้นขาเนี่ยผมเข้าใจนะมันเป็นลายของชุดถูกไหมฮะ แต่ลายต่อตัวเนี่ยมันชัด มันเป็นสีฟ้ามันก็เลยเห็นชัดนะฮะ หรือว่าเป็นชุดวะ ไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่ามันทำไม่ดีอ่ะดูดิ ต่อให้เป็นลายชุดนะ ก็ทำสีไม่ทัดเหมือนมันอะไรล่ะเหมือนพลาสติกไม่ดีอ่ะดูดิมันเด่นเลย มันขาวออกมาจากชุดเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยทำไม่ไม่ดีนะ ก็ แล้วก็เข็มขัดที่พูดไปแล้วนะฮะมันเลยเอวขึ้นมา ทำให้ดีกว่านี้จะดีมากซึ่ง ดูดิ แล้วถ้าดูข้างๆจะเห็นเลยนะฮะว่ามันมีช่องว่างระหว่างตัวกับไอเนี่ย ทำไม่ดีอ่ะ เป็นตัว ถ้าไม่นับตัวอื่นที่ ที่ขามันอ่อนอ่ะ ผมว่าเนี่ยเป็นตัวที่ ทำงานออกมาได้แย่ที่สุดที่ผมเคยซื้อเล่นมานะฮะ ทำมาอยู่ สิบกว่าตัวแล้ว ยังไม่รวมตัวที่ยังไม่เคยแกะด้วยนะ ไอเนี่ยขี้เหร่สุด นะครับผม สีเสือตามตัวเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรืออะไร เพราะว่ามันจะสลับฟ้า เนี่ย มันจะสีมันจะต่างนะฮะ ตามขอบเคิร์ฟ มือ ชุดอะไรพวกเนี้ย มันจะมีสีฟ้า แล้วมันไม่ได้เป็นฟ้าสวย มันเป็นฟ้าแบบฟ้าไม่ดีอ่ะ เนี่ยเนี่ยตามขา คนไหนถ้าได้ไปแล้วก็ลองลองดูนะฮะว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าเป็นเฉพาะตัวผมก็ไม่รู้นะฮะ เออแต่อันนี้เก็บดีนะ ตรงรองเท้ามันมีรอยปะตรงนี้นะฮะ ก็ดี ก็น่าจะ จบแล้วนะฮะ กับการรีวิว ตัวของ Blue Shark Ranger จาก Power Ranger Wild Force นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ ติชมได้เลยเต็มที่นะฮะ มีอะไรบอกกันได้นะครับ ผมจะได้เอาไปพัฒนาในการทำคลิป ให้เพื่อนๆดูกัน ให้มันดีขึ้นนะฮะ สำหรับวันนี้ Power Ranger Talk ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ